สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็พาเด็กๆมา วิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ อันนี้เป็นห้วยสำราญ น้ำก็เริ่มตื้นเขินนะคะ เมื่อก่อนนี้จะเป็น แม่น้ำ ก็ใหญ่นะคะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็จะมาเล่นน้ำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้นะคะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนไปเยอะนะคะ ก็มีต้นไม้ยูคาลิปตัสเข้ามาแทนไม้ท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีถนนหนทางเข้าออกสบายนะคะ เมื่อก่อนนี้ จะเป็นคันนาเล็กๆนะคะ เมื่อก่อนก็ทำนาอยู่ฝั่งโน้น ต้องมานอนนา ช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะ เฝ้าวัวเฝ้าควายแล้วก็ได้ทำนาแต่เช้านะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ก่อนไปโรงเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ฝั่งข้างๆฝั่งนู้นนะคะ ก็เป็นห้วยสำราญที่มาจาก แถวภูสิงห์ก็เชื่อมไปถึง เขื่อนศาลานะคะ เขตแดนเขมรฝั่งนู้นนะคะ อากาศเย็นนะคะ ช่วงเช้าๆประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา อันนี้ก็เป็นห้วยสำราญนะคะ อีกมุมหนึ่ง มาดู โอ้น้ำใสนะคะ มีเรือด้วย เมื่อก่อนก็มาเล่นน้ำแถวนี้นะคะ พาเด็กๆกินน้ำนะคะ โอเค บรรยากาศยัง เหมือนเดิมนะคะ แถวฝั่งนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาพายเรือเล่นนะคะตรงนี้